สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของแสงแห่งพลังจักรวาล ที่เราจะได้เปิดใจรับรู้พลังแห่งโชคชะตา เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งการสรุปผล เดือนแห่งการเปิดประตูสู่ศักราชใหม่ของพลังชีวิต เดือนธันวาคม คือเดือนที่พลังแห่งความสมบูรณ์กำลังค่อยๆเดินทางเข้ามา เมื่อดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และดาวศุกร์เคลื่อนตัวในจังหวะแห่งความสมดุล ทำให้เกิดกระแสพลังใหม่ ที่จะหนุนดวงชะตาบางราศีให้เปล่งประกาย ชีวิตเปลี่ยนจากราบเรียบ สู่ความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า วันนี้เราจะมาพบกับ สามราศีโดดเด่น ดวงพลุ่งแรง ผู้ที่ได้รับพรแห่งโชคลาภ การเงิน ความรัก และการงานอย่างพร้อมเพรียงกันในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีแรก ราศีธนู ดาวนำโชคเบิกฟ้า ความสำเร็จพลุ่งพลัง ช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม เดือนนี้ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่จุดเกื้อหนุนของราศีธนูโดยตรง เรียกได้ว่าเป็นจังหวะแห่งการเปิดเส้นทางใหม่ในชีวิต สิ่งที่เฝ้าฝัน สิ่งที่รอคอยมาแสนนาน เริ่มเห็นผล โอกาสที่เคยพลาดไปจะกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการงาน ราศีธนูจะได้รับพลังสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น หรือได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ขยับขยายฐานลูกค้า มีคนเชื่อมั่นในผลงานมากขึ้น คำพูดของคุณจะมีอิทธิพล คำเสนอของคุณจะเป็นจริง ด้านการเงิน ถือว่าโดดเด่นที่สุดในรอบปี มีเกณฑ์ได้เงินก้อน เงินพิเศษ หรือโชคลาภจากผู้ใหญ่ บางท่านอาจมีโชคจากการเสี่ยงเล็กน้อย หรือได้ของจากของที่เคยลืมไว้ เช่นทรัพย์เก่า หุ้นเดิม หรือที่ดินครอบครัว ในด้านความรัก ผู้มีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น ผ่านปัญหามาอย่างยาวนานจนเริ่มเห็นคุณค่าของกันและกัน ส่วนคนโสด พลังเสน่ห์แรงมาก อาจเจอคนต่างถิ่น ต่างวัย แต่เข้ากันได้อย่างประหลาด ความรักครั้งนี้มีโอกาสเปลี่ยนสถานะเป็นคู่ชีวิตในปีหน้า และในด้านจิตใจ เดือนนี้เป็นช่วงที่พลังภายในของชาวธนูจะกลับมา เหมือนเปลวไฟที่ถูกจุดใหม่อีกครั้ง สิ่งที่ทำด้วยใจจะสำเร็จ สิ่งที่ทำด้วยความหวังจะออกผล อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น เพราะทุกก้าวของคุณตอนนี้มีแสงแห่งบุญคอยนำทางอยู่ ราศีที่สอง ราศีพฤษภ โชคลาภเปิดฟ้า การเงินก้าวกระโดด ช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือนที่ดาวการเงินและดาวโชคลาภเดินเข้ามาซ้อนกันในราศีพฤษภ จังหวะนี้เหมือนจักรวาลกำลังปลดล็อกประตูแห่งทรัพย์ให้คุณ ด้านการเงิน ราศีพฤษภจะได้รับข่าวดีเรื่องรายได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม มีโอกาสได้เงินจากการลงทุน หรือจากงานที่คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ เรียกได้ว่า คิดเป็นเงิน พูดเป็นทอง ทำเป็นทรัพย์ บางท่านอาจมีโชคจากการเสี่ยงดวง หรือได้รับของขวัญมีค่าโดยไม่คาดคิด ถ้าหากคุณกำลังรอเงินคืน รอการอนุมัติ หรือเอกสารทางการเงิน เดือนนี้มีแนวโน้มผ่านฉลุย ในเรื่องการงาน คุณจะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ได้งานที่เหมาะกับใจ หรือได้ทำสิ่งที่รัก ผู้ใหญ่ให้ไว้ใจมอบหมายงานสำคัญ และสิ่งนี้เองจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรือง ให้ระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งที่ลงมือด้วยความตั้งใจ จะเป็นทรัพย์แท้ในวันข้างหน้า ในด้านความรักสำหรับคนมีคู่จะมีช่วงเวลาที่อบอุ่นและมั่นคง อาจวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น ซื้อบ้าน ทำธุรกิจ หรือเริ่มต้นครอบครัว ส่วนคนโสด ความรักอาจเริ่มจากความเมตตา เริ่มจากคำพูดดีๆ แล้วค่อยๆ กลายเป็นความผูกพัน ด้านสุขภาพและจิตใจ พฤษภควรพักผ่อนมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เพราะพลังชีวิตของคุณในเดือนนี้จะสูง แต่ก็อาจเหนื่อยจากการทำงานมากเกินไป การเดินจงกรมเบาๆ หรือสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้พลังของคุณนิ่ง และรับโชคได้เต็มที่ ราศีที่สาม ราศีกรกฎ ดวงเปลี่ยนชะตา สว่างไสว ปลดหนี้ ปลดทุกข์ สำหรับชาวกรกฎ เดือนธันวาคมนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต จากที่เคยติดขัด ไม่มั่นใจ หรือรู้สึกว่าทำดีแต่ยังไม่เห็นผล พลังของดาวศุกร์และดาวพุธจะเข้ามาหนุนให้ชีวิตคลี่คลาย ในเรื่องการเงิน จะเริ่มเห็นผลจากความอดทนที่ทำมาทั้งปี บางคนจะได้ปลดหนี้ ได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีคนคืนเงินที่รอคอย การเจรจา การค้าขาย หรือการลงทุนจะเริ่มเห็นผลชัดเจน มีเกณฑ์ได้เงินจากงานใหม่ หรือผู้ใหญ่เมตตา ในด้านการงาน คุณจะได้รับโอกาสให้แสดงศักยภาพ ได้งานที่เหมาะกับใจ หรือได้ทำสิ่งที่รัก ผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจ มอบหมายงานสำคัญ และสิ่งนี้เองจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรือง ในด้านความรัก เดือนนี้ความรักอ่อนโยนมาก คู่ที่ห่างกันจะได้กลับมาคืนดี คู่ที่เข้าใจกันจะก้าวสู่ความมั่นคง ส่วนคนโสด ความรักอาจเริ่มจากความเมตตา เริ่มจากคำพูดดีๆ แล้วค่อยๆ กลายเป็นความผูกพัน ในด้านจิตใจและพลังบุญ ราศีกรกฎจะเริ่มรู้สึกว่า ใจตัวเองเบาขึ้น สิ่งที่เคยหนักจะค่อยๆคคลาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก ขอให้ใช้เดือนนี้ในการอธิษฐาน ตั้งเจตนาดีๆ เพราะคำอธิษฐานของคุณจะมีพลังมาก โดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวง ให้ตั้งจิตขอบุญจากพระรัตนตรัย ขอให้พลังแสงนำทางชีวิต แล้วจักรวาลจะส่งสัญญาณตอบกลับอย่างอ่อนโยน สรุปภาพรวมพลังจักรวาลเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรับพร พลังบุญที่สั่งสมมาตลอดปีจะเริ่มแสดงผล ไม่ว่าท่านจะอยู่ในราศีใดก็ตาม ถ้าหากทำความดี รักษาใจดี มีเมตตา บุญจะเปิดทางให้เหมือนกันทั้งหมด จงระลึกไว้ว่า โชคชะตาไม่ได้อยู่ที่ดาว แต่อยู่ที่ใจที่พร้อมจะเปลี่ยน เมื่อใจสว่าง ดวงก็สว่าง เมื่อใจนิ่ง โชคก็ไหลมา ให้ท่านนั่งนิ่ง หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ช้าๆ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือนแห่งความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ขอให้พลังจักรวาลเมตตา เปิดทางชีวิตใหม่ให้ข้าพเจ้า ให้แสงแห่งบุญส่องทางให้ข้าพเจ้าก้าวเดิน ด้วยปัญญา ความรัก และโชคลาภที่สมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านโชคดี ดวงรุ่งแรงเหมือนแสงตะวันเช้าในเดือนสุดท้ายของปี พบแต่สิ่งดีๆ และรับพลังแห่งจักรวาลด้วยหัวใจที่สงบและศรัทธา สาธุ